ครับผมวันนี้ผม Maitri Mr.Curtain นะครับ ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์มุ้งลวดจีบ6มือจับนะครับ ถามว่าทำไมเราใช้มุ้งลวดจีบ6มือจับ เนื่องจากว่าเฟรมตัวนี้มันเป็นชุดที่ over space ทั้งความสูงความกว้าง ถ้าเกิดเราใช้เป็นมุ้งลวดจีบธรรมดามันค่ามุ้ง มันไม่สามารถยืดพอเราเลยต้องออกให้เป็นแบบอิสระ6มือจับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมก็เปิดปิดให้ดูครับผม6มือจับของผมคือ สามารถเปิดมาอย่างนี้ได้ ตัวนี้ก็เปิดมาอย่างนี้ได้ นี่ก็เปิดอย่างนี้ได้คือ เราสามารถเปิดมุ้งด้านไหนก็ได้ เพื่อการใช้งานของ ตัวเฟรม นะครับ ครับผม ชุดนี้ก็เหมือนกันชุดนี้ก็เป็นเฟรมใหญ่เราก็ออกแบบให้เป็นมุ้งลวดจีบเฟรมอิสระ6มือจับเหมือนกัน ส่วนบ้านหลังนี้ออกแบบเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเน้นช่องลม ชุดนี้กับเป็นช่องใหญ่ที่ว่าให้ลมโฟมาแล้วเราจะหมุนกลับมาฝั่งตรงข้าม พอหมุนมาฝั่งนี้นะครับ หน้าต่างบานนี้จะเป็นเฟรม สลับ3บาน ผมก็เลยออกแบบให้ใช้เป็นมุ้งลวดจีบแบบ4มือจับ เนื่องจากว่าสุดท้ายการใช้งานของเฟรมจะมีเฟรมหนึ่งที่เราไม่ได้ใช้ เลยออกแบบเป็นอย่างนี้แทน เราก็สามารถเปิด อิสระได้เหมือนกันไม่ว่าซ้ายหรือขวา แล้วแต่การใช้งาน เหมือนกับว่าเราเปิดช่องลมแค่นี้เราก็หมุนมาแค่นี้ เป็นลักษณะนี้ได้เลยนะครับผม นี่คือมุ้งลวดจีบเฟรมอิสระครับผมขอบคุณครับ